ส่วนที่เชียงรายค่ะตำรวจไปปิดล้อมบ้านเช่าในอำเภอเมืองจับยาบ้าได้2 ล้านเม็ดจับผู้ต้องหาได้7 คนหนึ่งในนั้นเป็นทหารด้วยค่ะ ยาบ้า2 ล้านเม็ดเป็นของกลางที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 5 ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายตรวจยึดได้หลังนำกำลังไปปิดล้อมตรวจค้นบ้านเช่าหลังหนึ่งในหมู่บ้านไร่หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายค่ะพบผู้ต้องหาเป็นข้าราชการสังกัดหน่วยทหารหน่วยหนึ่งแล้วก็พบยาบ้าจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ในรถยนต์เก๋งที่มีการติดตราสัญลักษณ์ของหน่วยงานที่หน้ารถเป็นการหลบเลี่ยงการจับกุม มีการขยายผลจับผู้ร่วมขบวนการในพื้นที่ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงได้ผู้ต้องหาอีก6 คน พลตำรวจโทปิยะตะวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เปิดเผยว่าผู้ต้องหาเป็นเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดกลุ่มใหญ่มีฐานการผลิตอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านนำยาเสพติดเข้าประเทศทางด้านของอำเภอแม่จันปลายทางกรุงเทพมหานครค่ะ นอกจากยาเสพติดแล้วยังขยายผลยึดทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งบ้านพักรถยนต์รถจักรยานยนต์ปืนทองรูปพรรณและเงินสดรวมมูลค่า20 ล้านบาทและจะขยายผลต่อไป